ไมค์เมดเนทและเอวาควงแขนกันมาเปิดใจเกี่ยวกับดราม่าค่ะ ต้องบอกว่าพร้อมวางแผนในการแต่งงานอยากจะมีทายาทแล้วล่ะค่ะสำหรับฝรั่งอีกหนึ่งคนที่หลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะคะ อย่างหนุ่มเนทไมค์เมดเนทเจ้าของ ซึ่งตอนนี้นะคะ เจ้าตัวนั้นก็กำลังคบหากับทายาทเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านค่ะอย่างน้องเอวา ซึ่งทั้งคู่เองมักจะสร้างคอนเทนต์และก็รอยยิ้มให้แฟนๆอยู่เป็นประจำเลยแหละค่ะ ล่าสุดไมค์เมดเนทควงแฟนสาวอย่างน้องเอวาไปเคลียร์ประเด็นดราม่าในทุกประเด็นนะคะ รวมถึงที่บอกว่าทั้งคู่ไม่เหมาะสมกันด้วยแล้วค่ะ คุยผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ช่องวัน สามสิบเอ็ด ตอนนี้คบมาเกือบสองปีแล้ว มีอะไรที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน โดยทางด้านของเนทเองบอกว่าที่เหมือนกันก็คือเราชอบอะไรคล้ายกัน ส่วนเอวาบอกว่าก็ต่างกันที่วัฒนธรรมค่ะ คือวัฒนธรรมต่างๆจำได้ที่ไปที่บ้านก็จะมีบางทีพี่เนทเองไม่ยกมือไหว้ในครอบครัว หนูก็จะบอกว่าพี่เนทต้องยกมือไหว้นะ หรือต้องพูดมาก ต้องพูดครับมากขึ้น หรือบางทีการที่อยู่ใกล้ผู้ใหญ่ต้องโน้มตัวลง พอเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ย หนุ่มเนทบอกว่าเพราะที่อเมริกาผมคุยกับเพื่อนพ่อก็เหมือนอายุเท่ากันนะ มีทะเลาะกันบ้างไหม เนทเองก็บอกว่าก็มีเป็นธรรมชาตินิดๆหน่อยๆ ส่วนมากก็จะเป็นวิธีการนำเสนอคลิป จะนำเสนออะไรบ้าง มันไม่ได้ทะเลาะแบบร้ายแรงแบบด่าทอครับ เอวาบอกว่ามันก็เหมือนเป็นการปรึกษากันมากกว่า แล้วคุณเนี่ยอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเบื่อกันไหม หลายคนบอกว่ามันโปรโมชั่นหรือเปล่า แต่หนูว่ามันผ่าน หก เดือนแล้วนะ ก็ไม่ใช่โปรแล้วแหละ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งคู่เองก็มีการวางแผนอนาคตไว้ค่ะว่าสอง สัก สองถึงสาม ปี ก็คืออยู่กับพ่อกับแม่ คือจะเอายังไงยังคุยกันอยู่ว่ายังหาช่องทางที่ลงตัวยังไม่สำเร็จแต่มีแผนในเรื่องของอนาคตกันไว้ ว่าอีกไม่นานนี้ไม่เกิน สองถึงสาม ปีหน้า น่าจะมีโอกาสได้ฟังข่าวดีกันอย่างแน่นอน อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ